สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็บรรยากาศคลุมเครือนะครับ จะตกแลไม่ตกแล แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่ามีพายุเข้านะครับทุกคน ดูท้องฟ้า อ๋อ ค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคในการวิ่งรถมากๆเลยนะครับ ย้อนแสง ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามันย้อนแสงนะครับ มันไม่มีแสงเพราะว่ามันครึ้ม ตอนนี้ผมก็กำลังรองานอยู่แล้วทุกคน คืองานมันไม่เข้ามาสักพักหนึ่งละ พักใหญ่ๆเลยแหละ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ วันนี้ได้ออเดอร์น้อยมากนะครับ ออเดอร์น้อยมาก ขนาดไม่ปัดงานสักตัวนะครับ ออเดอร์ที่ได้นิดเดียวเอง วิ่งตั้งแต่เก้าโมงกว่า ว้าว ออเดอร์เข้าทุกคน ไปรับ ท็อป อ๋อ ท็อปฟีดฟู้ดซอยสี่เก้าทุกคน ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เราก็จะตัดตัดไปเลย ตัดเส้นนี้แหละ เส้นข้างหลังผมนี่ ไป แล้วก็ถึงเลยนะครับ เมื่อกี้บ่นบ่นว่าออเดอร์ไม่เข้านะครับ ออเดอร์เข้าเฉยเลย เอ่อแสดงว่ามันบ่นไม่ได้นะทุกคน ถ้าบ่นนี่ออเดอร์เข้าอย่างเดียวเลย ตรงนี้ตรงนี้ หมวกกันน็อกผมก็ ร้าวแล้วนะครับทุกคน กำลังหาตังค์ซื้อใหม่อยู่ เดี๋ยว ต้องใช้อาวุธลับ เพราะว่าฝนมันจะตก มันมองไม่เห็นทางนะทุกคน ใช้อาวุธลับ ในการ ค้ำไว้ตัวนี้มันค้ำ โอเค เราเปิดหน้าได้แล้ว แล้ว เราจะผ่านไปแบบเก๋ๆนะทุกคน เดี๋ยวเราหักออกไปด้านขวาเราก็ เจอแล้วนะครับ ท็อปฟิชฟู้ด ว้า <laughs> เอาตกใจเบิด เก็บหมวกก่อน ผมกำลังดูออเดอร์อยู่นะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่ Top Fish Food ละ เดี๋ยวเราดูออเดอร์ก่อน มีอะไรบ้าง สามรายการนะครับ มีอะไรบ้าง โอ้ เป็นของที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแจ้งออเดอร์แล้วก็จะไปรับของนะครับ ถ้าแบบนี้ก็กินหมูนะครับ <laughs> ส่วนมากมารับมันมีแต่พวกน้ำแพ็คสิบสองแพ็คแพ็คยี่สิบสี่อะไรเยอะแยะ แล้วมันก็ทำให้เราขนลำบาก แต่นี่มันนิดเดียว อะไรไม่รู้ สามสี่อย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปรับของก่อน อ้าว นี่ทุกคน เราได้แล้ว มีอะไรบ้าง น่าจะเป็นไข่ แล้วก็ลูกอม หรือเปล่าไม่รู้ เอ้ย โด โดโซ โดโซ แล้วก็เห็ดนะครับ ของไม่กี่อย่าง แบบนี้ก็สบายสบาย เอาไปเป็นง่ายๆ <laughs> เนี่ย ทุก ปกติทุกวันนี่เส้นนี้มันยากมากเลยนะครับ ปกติทุกวันมันจะติดมาก <laughs> วันนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ <laughs> ปกติเนี่ยโอ้โห เวลานักเรียนนักเรียนเลิกเนี่ยโอ้โห ติดมากเลยเส้นนี้ แต่วันนี้ อ๋อ มัน อ๋อ มันสี่โมงแล้วนะครับ สงสัยมันติดไปก่อนหน้านี้แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะไปส่งออเดอร์ก่อนนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ <laughs> จบคลิปไปยัง <laughs> สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะทุกคนนะ เผื่อมีคลิปอะไรดีๆ เผื่อมีคลิปท่องเที่ยวอะไรดีๆ จะได้ดูไปด้วยกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย ไปก่อน